สร้างความเข้าใจ ในการดำเนินซูเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์ ภาคบ่ายเป็น
พัฒนาการดำเนินงานซูเปอร์มาร์เก็ต และการเชื่อมโยงเครือข่ายประจำปี กินดีอยู่ดีมีสุขและก็ยั่งยืนของมวลหมู่เราเรานี้มีครบทุกประเภท <laughs> จริงๆกฎหมายใหม่มันมีแปดอื่นๆซื้อของขายของ ท่านก็เลยมีความคิดว่าสมาชิกสหกรณ์ ถ้าเรากลับมาบ้านตอนเราอายุห้าสิบ คือเราก็ทำอะไรไม่ได้มากใช่ไหมเราก็ได้เงินเดือนเท่าไหร่ผู้สูงอายุนี่ สมาชิกสหกรณ์ตอนนี้ค่อนข้างจะเป็นผู้มีอายุ คือได้ระบบน้ำนี่คือเรื่องของการขุดเจาะบาดาลนะคะการขุดบ่อ พอ เดินดูสินค้าก่อน
ได้ไหม ได้อยู่เนาะ
ยุไปนะคะอันนี้เขตด้านโน้นถ้าท่านมีผักผลไม้แล้ว งานสหกรณ์จังหวัดถ้าเข้าห้องสกจเขาบอกเข้าห้องเย็น <laughs> แต่ตรงนี้นะ การสร้างเครือข่ายระหว่างสหกรณ์สมาชิกลูกหลานและก็สหกรณ์ต่างๆในจังหวัดบุรีรัมย์นะคะให้มีการเชื่อมโยงกันในการแลกเปลี่ยนสินค้าและก็ ในวันนี้มีสหกรณ์ที่มาร่วมทั้งหมดเจ็ดแห่งนะคะได้มีลูกหลานกลับบ้านมาร่วมสามสิบคน เราก็หวังว่า สหกรณ์เจ็ดแห่งจะเป็นศูนย์รวม เป็นศูนย์กลางในการที่จะรวบรวมผลผลิตจากสมาชิก สหกรณ์และก็ลูกหลานกลับบ้านค่ะความคาดหวังของเราที่ที่ดำโครงการนี้ค่ะ ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ระบาดในช่วงนี้นะคะโครงการซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะ <coughs> ช่วยเหลือในเรื่องของการตลาดของสมาชิกนะคะที่ไม่สามารถที่จะ ไปจำหน่ายสินค้าที่อื่นได้นะคะเราก็จะมีการรวบรวมในอำเภอของแต่ละแห่งนะคะอย่างสหกรณ์ที่เข้าร่วมโครงการเจ็ดแห่งก็จะรวบรวมจากสมาชิกสหกรณ์มาเพื่อจำหน่ายสมาชิกสหกรณ์ก็ไม่ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดแล้วก็มีแหล่งจำหน่ายสินค้านะคะมีรายได้ทุกวันค่ะอันนี้ก็คือเป็นที่จะช่วย ในสถานการณ์โควิดนี้นะคะค่ะ